เฉลยหน้าจริงหรือแพ้ บ้านหรูชมพู่อารยา ถูกจับตา เป็นนางเอกหนาวแสงนีออน ป้าข้างบ้านเผยชัด หลุดคำใบ้บ้านเล็กตัวจริง เปิดบ้านหรู ชมพู่อารยา สร้างเองไม่เกี่ยวกับสามี โซเชียลจับตา หรือเตรียมตัวล่วงหน้ามานานแล้ว ก่อนหน้านี้มีข่าวลือ สามีของดาราคนนี้ดังมาก หล่อมาก ส่วนบ้านเล็กเป็นสาวน้อยสวยมาก เพียบพร้อม สามีของดาราสาวคนนี้หลงมาก ข้อมูลที่ได้รับมาบอกสามีพาสาวขึ้นคอนโดด้วย และยังเน้นย้ำเรื่องเอียงซ้าย ซึ่งหลายคนต่างพากันโยงไปที่คู่ของป๊อกภัสรกร สามีของมากกี้ราศี แต่หลังจากนั้น แจ็คกรีน ได้ออกมาเผยว่าคำใบ้ที่ว่านี้ไม่ใช่คู่ของป๊อกมากกี้ ทั้งคู่ยังรักกันดี จับตาชมพู่น็อตถูกโยงข่าวเมาส์สามีมีบ้านเล็ก ล่าสุดเคลื่อนไหวแล้ว จู่ๆก็งานเข้า ถูกโยงเป็นนางเอกสามีมีบ้านเล็กสำหรับคู่ของชมพู่อารยากับสามีไฮโซน็อตวิศรุตหลังจากก่อนหน้านี้คู่ของมากกี้ป๊อกก็ถูกโยงและปัดตกไปแล้วว่าไม่ใช่คู่นั้นตามที่หลายคนเมาส์โดยหลังจากมีคำใบ้เรื่องเอียงซ้ายมาแล้ว ก็มีคำใบ้เพิ่มกับคำว่าหนาวแสงนีออนแท็กที่ทำให้ชมพู่น็อตถูกโยง เพราะฝ่ายชายทำธุรกิจหลอดไฟ และล่าสุดไม่กี่ชั่วโมงก่อนน็อตวิศรุตได้เคลื่อนไหวในอินสตาแกรมออกมาโพสต์สตอรี่รูปลูกๆ พร้อมกับข้อความว่า see you tomorrow 10 a.m. ซึ่งชาวเน็ตก็จับตาว่าน็อตจะออกมาแถลงพูดเรื่องนี้หรือไม่ ก่อนที่จะออกมาเฉลยแล้วว่าเป็นการโปรโมทร้านเสื้อผ้า เรียกว่าโซเชียลร้อนระอุขึ้นมาทันที เพราะแค่มีข่าวลือออกมา คนก็ช็อกแล้วสำหรับคู่ชมพู่น็อต เพราะเป็นคู่ที่มีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากๆ แถมลูกๆยังน่ารักมากด้วย คนก็เลยภาวนาขออย่าให้เป็นคู่นี้เลย